กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายวิสิทธิ์ พิทยาภรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมา เขต13พรรคภูมิใจไทยท่านประธานครับผมขออภิปรายเกี่ยวกับปัญหาน้ำท่วม ตามญัตติด่วนด้วยวาจา ท่านประธานครับต้องยอมรับว่าปีนี้ ฝน ค่อนข้างดีตั้งแต่ต้นปี แล้วก็ดีต่อเนื่อง ประกอบกับ มีพายุ เข้าประเทศไทยหลายลูก ทำให้ น้ำท่วม กระจายไปหลายพื้นที่โดยเฉพาะ ภาคเหนือ ภาคอีสาน และก็ภาคกลาง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เนื่องจากว่า หน่วยงานสนชเนี่ยได้กำหนด ให้มีลุ่มน้ำทั้งหมด22ลุ่มน้ำ นะครับ แต่ละลุ่มน้ำก็มีภูมิประเทศแตกต่างกัน ดังนั้นในการแก้ปัญหาเนี่ย ก็จะต้องแก้แตกต่างกัน อย่างเช่น ทุกตัวอย่างนะครับ ลุ่มน้ำมูล ก็เป็นการแบ่งเป็นมูลตอนบน มูลตอนกลาง แล้วก็ มูลตอนล่าง ท่านครับ มูลตอนบนนี้ลักษณะของมูลตอนบนนี้เป็นที่ ราบสูง นะครับมีเทือกเขา บรรทัด เทือกเขาพนมดงรุ้งอยู่ทางทิศใต้ ของแม่น้ำมูล น้ำจากมูลตอนบน เวลาฝนตกชุกก็จะไหลสู่มูลตอนกลาง ไปทับถมมูลตอนล่าง เช่นจังหวัดอุบล จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดอำนาจเจริญ ยโสธร นะครับและบางปีก็มีน้ำจากแม่น้ำชี นะครับซึ่งอยู่ทางทิศเหนือของแม่น้ำมูลนะครับ ไหลมาสมทบที่ จังหวัด อุบลราชธานี ทำให้ปัญหาน้ำก็ รุนแรงมากขึ้น แต่เนื่องจากเวลาสั้นนะครับผมขออนุญาตพูดถึงปัญหาน้ำท่วมในเขต เลือกตั้ง นะครับ ท่านประธานครับ แต่ละลุ่มน้ำเนี่ยก็จะมีลุ่มน้ำสาขามากมาย อย่างเช่นลุ่มน้ำมูลก็จะมีลุ่มน้ำสาขาทั้งหมดเลย31ลุ่มน้ำ นะครับแต่ผมเองนั้นอยู่ในเขตลุ่มน้ำลำเชียงไกร ในเขตอำเภอเทพารักษ์อำเภอด่านขุนทดอำเภอสีคิ้วอำเภอพระทองคำอำเภอโนนไทย โนนสูง ทั้งหมดนี้เป็นลุ่มน้ำที่อยู่ต้นน้ำถือว่าเป็นต้นน้ำมูล นะครับอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดนครราชสีมา แต่ท่านประธานครับ ลุ่มน้ำลำเชียงไกรเนี่ยแตกต่างจากลุ่มน้ำอื่นสาขาน้ำอื่นอย่างเช่นลำพะเพิง ลำตะคองลำแชะลำมูลบน เพราะว่า ลุ่มน้ำลำเชียงไกรเป็นเขตอับฝน หรือว่าเขตเงาฝนนะครับ มีปริมาณฝนตกน้อย ที่สุดของประเทศไทย ไม่ถึง1,000 ลูกบาศก์มิลลิเมตรต่อปีนะครับในขณะที่ฝนตกเฉลี่ยทั้งปีนี้ของประเทศไทยนี้ 1,400 กว่า ดังนั้นเองนะครับในลุ่มน้ำของลำเชียงไกรเนี่ย ถ้าปีไหนฝนตกชุก น้ำก็จะไหลจาก ที่สูง ทิศตะวันตกของจังหวัด สู่ทิศตะวันออก ไปทับถมพี่น้องโนนไทย โนนสูงและสู่แม่น้ำมูลที่ อำเภอพิมาย แต่เนื่องจากว่า ได้มีการศึกษาสำรวจความเหมาะสมนะครับในการจะ เก็บน้ำด้านบนของ ลุ่มน้ำลำเชียงไกรเนี่ย ผมเป็นสสมา 20 กว่าปี เพิ่งมีการก่อสร้างได้แค่ 2 แห่ง นะครับทั้งหมดมี 13 แห่ง ถ้าจะให้ถาวรที่สุดนะครับก็จะต้องจัดงบประมาณสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดที่เหมาะสมแล้วที่พิจารณาแล้วนะครับ แล้วก็ สร้าง ฝาย ชะลอน้ำในลุ่มน้ำตลอดลุ่มน้ำลำเชียงไกร ก็จะเป็นการแก้ไขปัญหา เมื่อน้ำไม่ได้ทำการเก็บน้ำก็จะไหลลงสู่ลุ่มน้ำลำไกรตอนล่างนะครับที่อยู่อำเภอโนนไทย ตำบลบันลังนะครับ อ่างเก็บน้ำดังกล่าวนี้ มีพื้นที่ประมาณ 6,000 ไร่ แต่ท่านประธานครับ สามารถรับน้ำได้แค่27 ล้าน แต่น้ำไหลผ่านจากลำเชียงไกรตอนบนสู่ลำเชียงไกรตอนล่างเนี่ยประมาณ100 กว่าล้าน จึงเกิดสภาพที่เห็นนี้ ดังในภาพนี้ครับถ้าเราสามารถ สร้างข้างบนได้ปัญหานี้ก็จะไม่เกิดขึ้นครับ